คานฟ้องคนมักง่ายอย่าเอาเสียงขึ้นเรื่องมันไม่ได้เสียงขึ้นบ่มันสิฮ้อน นะผมบ่ฟ้องให้ว่าไงเพราะผมบ่มีเวลา ผมมีแต่นี่ทำบ้านสร้างบ้านสร้างเลี้ยนสร้างอย่างพี่น้อง ทีเนี้ยก็เลยจะบอกว่า ผมขออนุญาตไม่คืนตังค์ นะครับเจ็บมัดจำไม่คืนตังค์ถ้าจะจ้างผมต่อผมยินดี ผมไม่ทะเลาะกับพี่แต่ว่า ผมจะ รีวิวในต่อเมื่อในราคาเต็มคือแสนห้าราคาเดิม เจ็ดหมื่นห้ารีวิวให้ไม่ได้นะครับ เพราะค่าตัวผมตอนนี้ก็คือสองแสน up อยู่แล้ว บอกเลยว่าวันนี้ใครสนใจจ้างรีวิวก็สองแสน up นะครับในการจ้างก็จะเป็นพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ผมก็รับตัวละสองล้านต่อปีนะครับ อันนี้คือพูดค่าตัวให้ดูเลยว่าเหมือนผมไปถือสินค้าเนี่ยผมถือเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยปีละสองล้านอยู่แล้ว เพราะแล้วเหมือนอันนี้เหมือนกันผมใช้ผมไลฟ์สดชั่วโมงละ ชั่วโมงละสองแสนบาทตอนนี้นะครับ เพราะแล้วราคาเดิมจ้างได้จ้างได้ แต่ว่าต้องจ่ายราคาเต็มแสนห้าหมื่นบาท สัญญาณชัดไหมทุกคน บู๊ยค่าตัวคนดังสิบได้ขายหน้าไปจ้างทีสัน มันก็เป็นไงล่ะพี่มันมันก็แลกได้ทุกอย่างพี่น้องก็จะเป็นคนดังมาได้กว่าจะดังได้ขนาดเนี้ย เขาไม่ได้อยู่ดีเขาดังนะเขาสร้างผลงานสร้างมีบอ
ร้านอาหารเยอะมาก
อย่างนี้เหรอ
ใช่อยู่หน้าแบบ
อ๋อโอเค
ให้ไม่ใช่ภาษารอไหม
เออสั่งรอเลย กว่าจะ
ไหน
อะไร
สั่งกาแฟ
โอ้กระเป๋ารถที่จะไปกระซิบเพชรอย่าง น้องบ้านผีบ่า จะไปกระซิบกระเซิบกันให้อย่าง เอ่อ เพราะแล้วขออนุญาตไม่คืนตังค์ขออนุญาต ขออนุญาตริบตังค์เลยถ้าไม่ถ้าไม่จ้างนะเพราะว่ามันเป็นการมัดจำเพราะแล้วคุณหนึ่งถ้าคุยกันดีแต่แรกผมอาจจะเป็นคนเห็นใจผมเป็นคนใจดีนะ จริงๆผมเป็นคนใจดีมากผมเป็นคนเห็นใจคนผมเป็นคนเห็นอกเห็นใจทุกคนมาก แต่ว่าถ้า เขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิด เอ่อ ถ้าแบบเนี้ยหนึ่งแหละผมมานั่งคิดทบทวนว่าเออว่ะ ถึงแม้เรื่องไม่ถึงหูเราถึงผู้จัดการเราผู้จัดการเราเขามีหน้าที่อะไรผู้จัดการผมอ่ะเขามีหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของผม เขาไม่ต้องมานั่งถามผมทุกเรื่องก็ได้ว่า ลูกค้าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้จะต้องคืนเงินไหมผู้จัดการทำหน้าที่ถูกแล้วแต่สิ่งที่ผิดคือลูกค้ามัดจำเจ็ดหมื่นห้า แล้วไปเจอปัญหาถือค้นโกงคนอย่างฉันจะไปรวมเธอตีไม่ปัญหาของฉันเนื้อบอฉันมีหน้าที่ตรวจสอบสินค้าถูกต้องโอเคมีอันนั้นอันนี้พร้อมรีวิวให้ ถูกต้องตามกฎหมาย แต่อันนี้อะไร อันนี้พามาดูบ้านนะครับแต่อันนี้อะไรคือแบบว่า จีมาขวางเงินกันขึ้นหลักมาเบาแบบนี้มันกับบ่ได้ดี คือสากลคือสากลนะครับ สากลก็คือสากลพี่น้องอันนี้เป็นออฟฟิศเนี่ย ค่าจ้างรีวิวจากผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนี่ยค่าจ้างหนึ่งชั่วโมงเท่าไหร่หนึ่งชั่วโมงสองแสนบาทแต่ว่าราคาเดิมยังให้ไหมยังให้ราคาเดิมอยู่อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทแต่พี่ต้องจ่ายให้ครบอีกก่อนอีกเจ็ดหมื่นห้าผมถึงจะ รีวิวพี่ได้แต่อยู่ดีบอกว่าทำอะไรได้ไหมในราคาเจ็ดหมื่นห้า เจ็ดหมื่นห้าทำอะไรไม่ได้เลยพี่เพราะผมเริ่มต้นอยู่ที่สองแสนบาทต่อชั่วโมงอยู่แล้วอันนี้ผมพูดตรงๆจากใจเลยผมไม่ได้ว่าผมอวดมั่งอะไรแต่ว่า ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมันไม่ได้ว่าคนอื่นห้าหมื่นเจ็ดหมื่นไม่ได้ผมรีวิวเป็นชั่วโมงนะพี่ ชั่วโมงเต็มนะเออชั่วโมงเต็ม เนี่ยผมต้องหาเงินมาสร้างบ้านสร้างอะไรผมเนี่ยพี่พี่จะเอาเงินเจ็ดหมื่นห้าไปไงมันค่าหน้าต่างผมหนึ่งหลังหน้าต่างหนึ่งบานพี่ พี่ก็พูดไป เนี่ยถ้าเกิดพี่ขอเงินเจ็ดหมื่นห้าผมคืนเนี่ยผมต้องไปงัดหน้าต่างบ้านผมออกบ้านผมก็ยังไม่เสร็จพี่ โปรดช่วยเมตตาเด็กตาดำๆอย่างผมด้วย คุณคุณจะมา บอกว่าเจ็ดหมื่นห้าขอคืนหน้าต่างผมก็ได้ถอดงัดไปขายแล้วนี่เศษเหล็กนี่เร็วนี่ เข้าใจไหมนี่บ้านผมนี่เห็นไหมนี่เปิดประตูนี่ให้ดูด้วยนี่ นี่ ผมก็ได้ไปขายเศษเหล็กอยู่โรงกลึงอ่ะเร็วเอามาให้พี่อ่ะเร็วเจ็ดหมื่นห้าน่ะนะ พี่จะมาไลฟ์สดแบบนี้ไหม ผมไม่ฟ้องพี่แต่ว่าเป็นคนอื่นเขาฟ้องนะเพราะมันเสียหายจริงๆมันมันเหมือนกับคำว่ามาใช้คำว่าโปรดใจดีโปรดแบบว่าอย่าริบเงินอย่ายึดเงิน ไม่ใช่ว่ายึดเงินนะเธอเธอเป็นเธอเข้าใจคำว่าการมัดจำไหมเธอเคยไปซื้อของแล้วมัดจำของไหม ยิ่งเคยทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยยิ่งต้องเวลานี่กว้างเนาะหอพักอันนี้สร้างหอพักพี่น้องอันนี้สร้างหอพัก บอกที่เรื่องตำป้าตำดวงไป คุณก็พูดเกินอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เกินไปนะพี่เนาะ แล้วคุณออกมาไลฟ์สดแบบ ผมก็ต้องงัดหน้าต่างงัดประตูไปขายเจ็ดหมื่นห้านะพี่ เออแล้วแบบว่า อะไรของฉัน สมเนี่ยมันบอก
ต้มซ่าปาตะกร้าไปที่
คือคุณไปเจอปัญหามานะผมเข้าใจผมเห็นใจพี่การเจอปัญหาของเราผมไม่ซ้ำเติมใครนะ ผมไม่ซ้ำเติมใครเลยจริงๆพี่ผมเห็นใจเลยแหละว่าพี่แบบมีปัญหาแต่ พี่จะมาขอเงินเจ็ดหมื่นห้านะผมอาจจะต้องไปตัดไตข้างหนึ่งหรือผมต้องไปขายที่แบ่งสักไร่สองไร่ อืมอันนี้ห้องซ้อมนะนี่
แต่ห้องทำงานฉัน
พูนไปเลือกเอา ห้องทำ <laughs> ไปเลือกเอา ไปเลือกเอาแล้วจะอยู่ในห้องนี้
นี่ก็ได้นะก็ใช้ห้องสอง
จะได้เอาจะได้มาแสบจอบแนมบ่คือเป็นกระจกเฮ็ดไปแล้วเปิดกระจกแล้วกันเดี๋ยวเบิ่งมันซ้อมยังไง
เอาแต่แกแกประตูเป็นอะไรป้าไง
อืม คุณพี่ก็ว่าไปคุณพี่ก็พูดคุณพี่ก็พูดเกินจริง เนี่ยผม หาเงินมาสร้างออฟฟิศนี่หนึ่งหมื่นห้าพันคนรับชมอยู่นี่คุณพี่อันนี้คือบริษัทใหม่ผมเผื่ออนาคตจะมาจ้างผมรีวิวเนี่ยมามัดจำอยู่นี่เลยถ่ายรูปไปด้วยป้องกัน ป้องกันนี่เลยป้องกันเป็นเป็นมีปัญหาเราขอเงินมัดจำคืนไม่งั้นลูกค้าที่เคยมัดจำผมตอนนี้พากันขอเงินมัดจำคืนสนั่นหวั่นไหวตีบันนี้
ดูว่าของนี้
<coughs> ห้องจิ๋วเนี่ยก็จะเหมาะ
ก็ได้นะ
จะจะไม่ใหญ่ไป
ตำแหน่งอะไรก่อน
ตำแหน่งสมปี
ก็ต้องมองง่ายละลายตำแหน่งมานี่
คนดูหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดสมปี ตำแหน่งทำไม่ปี เนี่ย เมตตาผมหน่อยพี่ผมน่ะ ทำงานอ่ะผมมาแสนห้าตอนนั้นนะอันนี้อันนี้พูดถึงสองปีก่อนค่าตัวผมแสนห้าพี่ ตอนนี้ค่าตัวผมมันก็ป้าไปแล้ว ตอนนี้ชั่วโมงหนึ่งสองแสน ผมขายพี่ได้เลยแต่ว่ายอดขายผมไม่รู้นะว่าจะได้ไหมผมมีหน้าที่รีวิวแล้วก็บอกว่าสรรพคุณหนึ่งสองสามสี่มันดีไม่ดีดีไม่ดีไหมล่ะ ผมปิดยอดขายเท่าไหร่ยุแต่ว่าจำนวนผมไม่สามารถบอกได้ว่าเท่าไหร่ เอออันนี้เป็นออฟฟิศเป็นเนี่ยผมก็จะ นี่แหละ หนึ่งปีที่ผมรับรีวิวมาผมก็มาสร้างอันนี้แหละเดี๋ยวผมจะมารีวิว ตรงนี้จะเป็นอาณาจักรที่สามารถต่อยอดในการสร้างจำไว้นะครับว่าตรงนี้จะเป็นที่รีวิวผมจะสร้างตรงนี้เป็นที่รีวิวเป็นพุ่มไม้เป็น เก้าอี้เป็นต้นไม้เป็นอะไร ผมสั่งมุมพุ่มไม้ตรงนี้แล้วมีมุมพุ่มไม้มุมถ่าย โตเกียวเดอะซีรีส์ มีมุมต้นไม้มุมอะไรตรงนี้ ปักตะกร้าเลยไหมเดี๋ยวผมจะปักอยู่วันนี้ ใครอยากอุดหนุนยาดมผมนะครับให้กำลังใจผมหน่อยเห็นป่ะนะ เขามาขวางขึ้นเจ็ดหมื่นห้าเนี่ย แล้วผมว่าผมมันจะเลี้ยวไหมล่ะพี่พี่จะมาเที่ยวแต่ขวาเงินเจ็ดหมื่นห้าคืนอยู่นี่ เอาไปเลยแสนห้าเอาจะโอนมาเติมอีกเจ็ดหมื่นห้าจะรีวิวให้ เพื่อเพื่อขายเดิมก็เพื่อเพื่อขายดีกว่าเดิม
ขายดีกว่าเก่า
จริงๆแล้วอ่ะมันสองมันสองปีแล้วอ่ะมันโมฆะตั้งแต่ปีแรกแล้วพี่การทำงาน เนี่ยบ้านผมเนี่ยพี่พี่มาดู พี่คนสวย จะมาไลฟ์ผมไม่ฟ้องพี่นะผมอันนี้ผมกำลังจะสร้างหอพัก เนี่ยผมหอพักผมก็ต้องหาเงินมาสร้างอีกเนี่ยผมก็ต้องไปแหกปากร้องเพลง พี่โอนมาเติม
มาเจอ
โอนมาเติมอีกเจ็ดหมื่นห้าแล้วพี่จะได้เลย พี่จะได้ รีวิวแล้วผมจะรีวิวพี่เลิศๆเลยเผื่อพี่ได้ขายห้าแสนเป็นล้านหมดเลย เอาไม่ยอดล้านนะแต่ว่าพี่ต้องเอามาก่อนเจ็ดหมื่นห้า อันดับแรก
สวัสดีคนดูหนึ่งหมื่นแปดพัน
หนึ่งหมื่นแปดพันท่าน เนี่ยพี่ผมก็ต้องมาทำคฤหาสน์ผมอีก อันนี้คือ จำไว้ว่าตัวนี้ผมจะทำเป็น จุดถ่ายคลิปรีวิวบ้านผมนี่ผมทำมานี่ผมก็ต้องได้ขึ้นเด้ค่าบ้านผมก็ต้องรีวิวบ้านจนว่าได้ขึ้นเด้อืม ทุกไม้นี่ผมจะเป็นสวนพุ่มหมอกพุ่มไม้ตรงนี้คือเป็นสวนหมดเลยเป็นสวนอังกฤษหมด
เป็นสวนนงนุช
เห็นเห็นแบบเป็นสวนต้องหนดพี่น้อง นี่แต่คนขอนแก่นของแท้โอนมาเติม
มาเลยมารีวิว
โอนมาอีกเจ็ดหมื่นห้า จริงๆพี่เอามาอีกเจ็ดหมื่นห้าผมจะรีวิวให้เรื่อยเลยแต่ว่าพี่มาขอเงินคืนอย่างเงี้ย แล้วใครจะมาจ้างผมพี่ ผมไปร้องเพลงแหกปากอยู่หมอลำผมก็เหนื่อยตายพอแหงแล้วนี่ ผมจะไม่ได้เอาลักรถคันนี้ไปขายตีดี สี่หมื่นห้าได้ได้ถึงได้ไหมนี่
ขอไปแทน
เอาไปเข้าไฟแนนซ์หน่อยยืมหน่อยจ้ายืมรถแน่จะไปเข้าไฟแนนซ์จะไปเอา
เงินขึ้น
โอนเงินขึ้นมาเจ็ดหมื่นห้า มัดจำแล้วกับสิมาเปลี่ยนอย่างสี่เนาะคนเฮา
สองหมื่นครับวันนี้
โอ้โห เนี่ย ผมจะบอกช่างแล้วนะงานหน้าต่างออกให้หน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าต้องเอาเงินไปจ่ายค่า คือเข้า โอ้ยนอกเกิดมากับว่าเคยพอเคยเห็นอะไรก็ได้ อะไรเห็นก็ได้เห็นอะไรบ่เห็นอะไรอะไรบ่เคยเห็นก็ได้เห็นพี่น้อง แหล่ชัดบ่นี่คือเป็น
ครับ
เป็นกระ เป็นกระ ตะกร้า ทุกคนอยากซื้อยาดมผมไหมล่ะอยากอุดหนุนยาดมผมไหม เอาอย่างนี้ ไหนไหนไหนก็ไหนๆแล้ว อุดหนุนไข่บอพี่น้องยาดมแต่ว่ากระปุกเล็กนะอันนี้เป็นตัวโชว์เป็นกระปุกโมเดลโมเดลโมเดลลิ่งโมเดล สร้างก็ใส่เนาะเสียงานเอาตังไปขายจ้าเสียเงินมาจับไปขึ้นมันขึ้นเจ็ดหมื่นห้าเอาตังช่องนึงก็เกือบเจ็ดหมื่น เฮ็ดจังไหนล่ะจังเสียน มีบัญญาให้เพื่อนน่ะพี่น้อง เอฟซีบางไหนเนี่ยล่ะ
เอฟ ซี ว่ามีแต่หัวเราะ
ยืมรถนะจ้าจะไปเขาไฟแนนซ์ <laughs> ลูกผู้ใด นี่ยืมไปขายแน่สิไปเอาเงินมาจ่ายค่ามาจำเพิ่นเจ็ดหมื่นห้า บ่มีบ่มีเงินเดี๋ยวนี้ มีเงินเดี๋ยวนี้ ดมฟินแหงดมแล้วมีแหงใจ วันนี้ขอปิดยอดได้ไหมวันนี้ขอหมดเกลี้ยงได้ไหม
เที่ยง
วันนี้ขอหมดเกลี้ยงให้กำลังใจผู้ใหญ่ได้ไหม
ราคาลงด้วยนะ
ราคาลงเหรอตอนนี้
เจ็ดสิบเจ็ดบาท
ป๊าดราคาลง
ราคาจากอ่านจังสิเด้ง
ราคาลงตีนี่